สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานชุมนุมยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2558 วันนี้เวลา 9:08 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปกองกำกับการ1กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีทรงเปิดงานชุมนุมยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2558 ซึ่งหลายหน่วยงานร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 มีนาคม 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 เพื่อเปิดโอกาสให้ยุวเกษตรกรได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและให้ยุวเกษตรกรได้มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์พร้อมทั้งนำผลงานของกลุ่มยุวเกษตรกรมาแสดง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาการผลิตพืชอาหารในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มยุวเกษตรกรมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2558 จังหวัดยะลา และผลงาน Young Smart Farmer ทุกจังหวัด นอกจากนี้มีกิจกรรมทัศนศึกษาศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และโครงการศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตรเขากระปุกตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 17-26 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ในการนี้จะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิจัยและวิชาการเพื่อแสวงหาแนวทางความร่วมมือในงานวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาบุคลากรด้านความปลอดภัยของสารเคมีณสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษเมืองเชียตันนอกจากนี้จะทรงหารืองานวิจัยด้านอินทรีย์เคมีกับศาสตราจารย์เกียรติคุณเซอร์อลันเบเทลสบีจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และจะพระราชทานพระวโรกาสให้คนไทยเข้าเฝ้าณโรงแรมเดอะเซสเตอร์กรุงลอนดอนซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 916 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 17 มีนาคมเวลา 13:20 น.และจะเสด็จกลับโดยเที่ยวบินที่ TG 911 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคมเวลา 6:10 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 16 มีนาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยทางวิชาการกับนานาประเทศในการนำความรู้ไปช่วยเหลือประชาคมโลกโดยทรงตระหนักดีว่าปัญหาด้านสาธารณสุขส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้น เพื่อการค้นคว้าวิจัย และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพระดับสูงใน 3 สาขาวิชาคือ พิษวิทยาสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ และเคมีชีวภาพ ซึ่งเป็นสาขาที่ขาดแคลน และจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในด้านการเรียนการสอนทางสถาบันได้รับการสนับสนุนคณาจารย์ และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษา และสถาบันการวิจัยชั้นนำจากนานาประเทศ ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ ไปประยุกต์เพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนดังเป็นที่ประจักษ์ชัดในงานมูลนิธิอาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งได้เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรและอาสาสมัคร เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ในสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข อีกทั้งทรงมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ในโครงการความร่วมมือและโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการให้สอดคล้องกับภูมิสังคม และนำมาพัฒนาบุคลากร องค์กร และพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป ในการเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรครั้งนี้ จะทรงหาแนวทางความร่วมมือด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาคมโลก พร้อมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ ตลอดจนงานวิจัยที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยทรงตระหนักดีว่าปัญหาด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในภาพรวม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีประชาชนและผู้แทนจากองค์กรต่างๆนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีอาทิพนักงานสถาบันเศรษฐกิจพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินพระที่นั่งอนันตสมาคมชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองว่าอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราอาจารย์และนักศึกษากศน.จังหวัดลพบุรีผู้บริหารอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชัยนาทรองเจ้ากรมยุทธการทหารบกครูนักเรียนและครูพระสอนศีลธรรมโรงเรียนบ้านแม่จ้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่สามเณรพระปริยัติธรรมในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดเชียงรายชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชลบุรีอาจารย์และนักศึกษากศน.โนนไทยจังหวัดนครราชสีมา จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ